โอ้ย
มอด
โอ้ยลิง
เอาไอ้เชี่ย
นี่มึงเป็นบ้าเปล่าวะพวกกูเวล3อยู่ มาเลยมีเลยมีล้างมาเลยมาเลย ล้างล้างล้าง
ล้างดิไหนล้างมึงวะทำไมกูต้องโดนดูดวะ
ลิงคนกูล้างแล้ว กูล้างไปแล้ว กันอยู่
กูเองไอ้น้อง มึงว่ากูเป็นคนยังไงวะ กูถึงแล้ว
แม่งไก่ที่หาย
ตาย ได้ทำอะไรไม่ได้หรอก
แกกดล้างแล้วเพื่อนแกกดล้างแล้วมันนี่ลงไปดิ
ป่ามันตายป่ามันตายป่ามันตายเอาป่าเอาป่าเพื่อน
นะ
ไม่อยู่สองแล้วนี่
ตายสองตายสองตายสอง
ก็กราบสวัสดีพบกับรายการเปิดโปร Channel อีกครั้งหนึ่งนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรฮะ ก็แค่จะมาเล่นอารินใช้ดาบฟาร์มแค่นั้นนะฮะ ก็ไปดูกันเลยดีกว่า Let's go now โห พูดเปิดอย่างรวดเร็วนะ
เจอฟิวดิซันกู ปังไม่โดนสัตว์แต่
เอ้ามันเริ่มแดงเหรอเพื่อน
ปัง
น่าจะเริ่มแดงนะ โอ้ยยิงไม่โดนเลย
มาแล้วอ่ะมอส เจม
อะไรวะ โอ้ย
มอส
โอ้ยลิง ลิงอยู่ลิงอยู่
ทีเผลอว่ะทีเผลอว่ะ ไป เข้าสุดแปลเลือด
ต้องดู
มันไหลวะ
ไปนะเพื่อน มึงแปลเลือดเลย
แล้วใครซับเอามาซับแล้วใครฟาร์ม
เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้เอลซูน่ะมันอยู่ตรงนี้ตรงพุ่มข้างบนอ่ะมอส พุ่มบนซ้ายอ่ะเห็นไหม เอาไอ้เหี้ย
นี่มึงเป็นบ้าเปล่าวะพวกกูเวล3อยู่
มันจะบ้าทำไดวะ โอ้ไม่เซฟกูละเพื่อน
เด็กเหี้ยเลยเพิ่งอมไป
จะอมเล่นทำไม เอ้ยเอา dark วะ เจมเออเอามึงเอานั่นไปก่อน เสร็จแล้วตามมานะเว้ย
โอ้โห
โดนแทนแล้วต้น วันกี่มาโอ้
ห่วย
แป๊บนึงกำลังไป
เสียทั้งฟิกเกอร์เสียทั้งชีวิตไอ้สัส
เจมต้อง เคลียร์บนเจม
เฮ้ยอย่าแกล้งดิ โอ้
โอ้โหตายหมด
เห็นกูปะเนี่ย
คุมหน้ามึงต้น
เอ้าไปไหนวะ
หายไปไหนวะ
แล้วกู สัตว์
ตัวเพื่อน
มาแล้ว
เจม
กูเข้านะมอส
เข้าอะไรหมดแล้ว
เข้าเลย
โอ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยเข้าในดีมันจะตายหมดแล้วเจมส์
เยอะ
ยิงต้นเออ อุ้ยเจมส์ว่ะ
ไปเดี๋ยวกูอ้อมกันได้ ต้อง ได้หายวะ
ฮันน่าไม่รู้อยู่ไหนวะเจม
อยู่แถวนี้แหละอยู่ตรงนู้นหรือเปล่า
ไม่รู้อะ ทำไมอะ ถามเพื่อน
เฮ้ยเอาละ
สวยสวย
นี่
ฮะ
สวย
เฮ้ยเล่นถึงกี่โมงวะป๊อปปี้อยากเล่นด้วย
กูก็ได้เรื่อยๆนะ
มีวันหยุดไม่ใช่เหรอวันเสาร์
เจมโซนให้หน่อยดิเจมเพื่อน
ก็ต้องไปหยุด
กูถอยละกูถอยละ
วันอะไรวะ
เดี๋ยวดิ
เอ้ยต้นเอาดากับกูนะ
เหี้ยอะไรกันเนี่ยโอ้ทีมกู
เอาดีเพื่อน
เอาไปบวกก็ได้ไอ้เหี้ย
อันเมดสุดชีวิตเลยเนี่ย กูช่วยมันตั้งแต่กลางจนถึงนี่อ่ะ
เรียบร้อยแล้วมึง จะซ้ำไหนวะ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยกลางกลางกลางระวังกลางเฮ้ยเฮ้ยเอาดิบนบนบน
เออเดี๋ยวไปฆ่าบนให้
กูเสียบนไม่ได้นะ กูไม่ยอมเสียบนด้วย เจอกูลูดไปดีเจอกูลูดไปดี
ทำไมวะ ลูดไปดี
เจอกูลูดไปดี
ลูดไปดีเอา จะซ้ำไหนกับกู เจมส์มึงต้องไปล่างไม่เที่ยมึงจะไปอยู่เลนกับต้นไม่ได้ ต้องแยกกัน
มา มาเลยมีเลยมีล้างมาเลยมาเลย ล้างล้างล้าง
ล้างดิไหนล้างมึงวะทำไมกูต้องโดนดูดวะ
ยิงชนยิงชนล้างแล้ว กูล้างไปแล้ว
สวยกูฟรีมากเลยเพื่อนๆนี่พวกมึงนี่มึงยืนส่วนกันดีจังวะ
เอ้ยต้นเอานี่ดีกว่าต้นเอานี่ดีกว่า ต้
มันอยู่กลางมันอยู่กลาง
นต่อด้วยไอ้เหี้ย เอ้าไอ้สัตว์กูยังตามกูมา โอ้โห มีแข่ง
แม่มึงว่าควร ฆ่ามันได้ไหมเนี่ย
ได้ดิ เอาดิ เออ skill ว่าวเหรอเฮ้ยเอาว่ะเตรียมฟ้าต่อดิฟ้ามันดิฟ้ามันอะ
ตั้งดี เมดเอาอีกแล้วไอ้เหี้ย
มึงไปดูแลยอนที่มึงช่างหัวแม่งเมียดดิ
โอ้ โอ้ยหลบกูอีกตายซะมึงกูจะอม
มารอ save กูหน่อยกูจะเข้าต้นมาดิ เฮ้ยเจมคนเดียวก็เอาเรื่องว่ะ
โอ้
วิ่งมาแล้ว
ล้างล้าง
เอาดิ
เอามอส
อะไรกูชิ่งไปแล้วเจมส์
ละ กูก็ว่า
กูโหดมากกูโหดมากกูกับต้นโหดมาก
ไม่เปลี่ยนไปแล้ว
มาดิวะ
5 วิ
เฮ้ยโซนให้กูหน่อยมอสกูจะยิงป้อมมอสโซนไหน
ยาวไปเลยตายสี่ตัวแล้วยาวไปเลย เฮ้ยมันอยู่บนนู่น
จบได้แล้วต้น
จบเลยเหรอ ไปด้วย
ต้นไปยิงไว้ดิต้น กันอยู่
กูเองไอ้น้อง มึงว่ากูเป็นคนยังไงวะ
ไปได้ป้อมไอ้เหี้ยเอ้ย
เหี้ย
เนี่ยไหมพายมาเอลสูมานี่มัน ถึงแน่นอน
ได้
เห็นตัวก่อน มานี่นี่เห็นไหมเนี่ย
คลอง
กูอยู่หน้ามึงแล้วเนี่ย
ไปเลยมอส
กูถึงแล้ว
แม่งไก่ที่หาย
ตาย เอาของได้ แต่กูไม่มีแผ่นนิดนะกูใช้ไปแล้วเจมส์เคลียร์กลางนี้
ไอ้ เกียร์น่ะ
เดี๋ยวกูเคลียร์บนให้ต้นมึงต้องยิงไปต้นเดี๋ยวกูมีอันติกูจะเข้ามัน
เจม ที่แพนด้าดิเพื่อน กูไม่เห็นแพนด้าตอนนี้เนี่ย
ยิงมันตีต้นยิงดิแพนด้าทำอะไรไม่ได้หรอก
แกกดล้างแล้วเพื่อนแกกดล้างแล้วมันนี่ลงไปดิ
ป่ามันตายป่ามันตายป่ามันตาย
แกกดล้างแล้วนะ
เจมเดินหน้ากูดิเดินหน้ากูหน่อย
ลีเดียไล่กูลีเดียไล่กู
มึงให้มอสหนุนเดินอ่ะ
เอาดิเปิดเลยมันไปแล้วเจมเดินหาดิ
เปิด เลยเปิด กูแรงมากกูแรงมากกูแรงมากเพื่อน
เลงจำได้วะ ไอ้กูวิ่งอยู่นะน้อง
สวย ผมไม่
โอ
เฮ้ยชิบ
ตาย
้ยเหี้ย
หายแล้วชิบหายค่อยๆค่อยๆต้นมันหัวอยู่ มอสค่อยๆเล่นมอส
ถอยก่อนถอยก่อนได้ถอยก่อนได้แพนด้า
แล้วกูมาแล้วไอ้น้อง
เฮ้ย ได้ปะ
โอ้โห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 ยิงไปยิงไปยิงไป
เฮ้ยไม่ได้ปะ
ต้นยิงไป
มอสอย่าคิดแบบนั้นเพื่อน
ทำไมวะมึงใจเสียอะไร
นี่เข้ามาด้วยนี่กูจะเอาอยู่
มอสดูแลต้นนู่นกูเอาตัวรอดได้
จะพาไปล้วง
ไป
โอ้ยเวียนเอ้ย
แม่งกูจากอันตีมันนั่นแหละไอ้สัส
ช่วยกูหน่อยดิ
เรียบร้อย
ตายด้วยปะเนี่ย
ไม่ได้อะตายหมด
ดันคลิป ก่อนละ
ต้นอย่าไปนะต้น
ค่อยๆลูดไปมึงค่อยๆลูดไปเอ้ยแต่มันไอ้เหี้ยมันแยกกันแล้วว่ะเดี๋ยวกูต้องเอามาแล้วแหละ พรุ่งนี้เพื่อนเอลสุ
มันเอาคลองนั่นนี่นี่ คลองเลยคลอง
ไปไล่เคลียร์วานก่อนเราต้องไปไล่เคลียร์วานก่อนมั้ง
เอาคลองก่อน
เฮ้ยเอาดิมัน
นั่นไง
อยู่คลองอยู่คลองอยู่คลอง
เอาอยู่มันเอาอยู่มันเอา กูเข้าแล้วกูเข้าแล้ว เฮ้ย โอ้โห
โอ้ยตายเร็วจังวะ
โอ้โห
มันล้างแล้วมันล้างแล้ว
มันจะตายหมดแล้วเอาดิเอาดิเอาดิ
ให้มันเลยให้มันเลยมอส
ต้นมึงไม่มายิงวะ
ถอยมา
มันตายตัวหนึ่งว่ะ
มันต้นปีดิต้น
จะตายแล้วต้น
เอ้า
โอ้
โอ
นี่ยังไม่ตายเหร้อวะ
มันจะตายหมดแล้ว ต้นเคลียร์ไปต้นเคลียร์ ไป
ไอ้เหี้ยอยู่ป่าระวัง
หน้าแม่งแรงจังวะตีกูแม่งลดเหลือลดเลือดโคตรเยอะเลยวะ
ค่อยๆรูดไปต้น ระวังโดนดึงนะเว้ย เจมเข้าไป
เออ
โอ้ย
เจมไปอ้อมหลังได้ปะเจม
กลัวอยู่เนี่ย
มึงแรงตัวบางนะไม่เอาแก๊กนะ สวยสวยเจม
โอ้ยเหี้ย
เจมไปหายตัวเจมไปหายตัว
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มีมันม่วงตัวหนึ่ง
สุ่มได้ไก่หายเลยวะ
รูดไปรูด
เอาเนี่ยไม่เอาวะ
กูยังเข้าไม่ได้มันชุลมุนมากเลย
ไปรูดไปรูดคลิปไปรูดไปรูดไป รูดไปคลิปไม้ตัวหนึ่งคลิปไม้ตัวหนึ่ง กูมีเกิด
ตามให้ตามให้
10 วิเมียนติ เฮ้ย5 วิเมียนติกูจะเข้านะมอน มอนมีกิ้งปะไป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 เอ้า
ไปมอส
ไอ้เหี้ยโอ้ย เหี้ยป้อมกู
เอาหน่อยแกเจ็บต้นซอยดิ
ป้อมล่างเจมป้อมล่างเจมทำเว็บ
กูว่าจะไปฆ่ามัน ให้ปล่อยเพื่อนแล้วกัน
มัน ไปไป
ให้แมทให้แมทเอากูไป
ไปช่วยมอนหน่อยต้นรุ่นหน่อย
เออ มาซอยเลยต้นมาซอยเลยต้นเดี๋ยวกูกิ้ง
มากูเข้าเอฟสูให้กูเข้าเอฟสูให้
เอาอย่างสวย
เฮ้ยไม่ตาย เอาเดี๋ยวดิกูมีเคียว เคียวแตกแล้ววะ
เฮ้ยแม่งโอ้โหไม่เป็นไร
ขอดูเลือดหน่อย
กูไม่เอากลางด้วยกัน
ไป ขอดูเลือดคลิปเล็กหน่อย เกมคุ้มกันนี่ เอาปาเพื่อน
ถอยมาก่อนนะ
ไม่อยู่สองแล้วนี่
ตายสองตายสองตายสอง ต้นรูดหน่อยต้นรูดหน่อยไอ้เหี้ย
เออ สวยสวยสวย
ใจเย็นต้นเดี๋ยวโดนหนึ่งต้น เอาไอ้เหี้ยกู เอ้ยเอาไปดิเอาไปดิรอคลิปเข้าดิดันคลิปมาดิ
แล้วต้นยิงมา
5 วิเมียนติ เฮ้ยบนมีเวฟนะ
ช่วย มอสมอสมอสก็ป้อมบนมอส
ยิงไปยิงไป
นี่กูล้างเนี่ย้
โอ ล้างไหมวะสวย ยืนทำเหี้ยอะไร อุ้ยเอาว่ะตึงเกิน
กูยิงป้อมอย่างเดียวกูกลัวแพ้ แม่ง
พี่เล่นไหมนี่ ยามขาดคนหนึ่ง
เหรียญทองแครี่ว่ะ
เข้ามาดิ
ว้า
ว้า ว้า
รอพี่เข้าเกม
อะไรวะกูตกไปที่สี่ได้ไงวะ
โอ้โห ดูไหนเหี้ย ใครทำอะไรบ้าง